สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราได้ มาม่าถ้วยร้อนนะครับ แต่ผม ยังใช้ไม่เป็นเดี๋ยวให้ผู้รู้ แนะนำครับ
นี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ หา ที่มันแกะอันนี้นะครับ ถ้ามันแกะไม่ได้นะครับ อันนี้เราแกะได้อยู่นะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ นี่ครับ เราก็มาแยกออกนะครับมันจะมีนี่เครื่องปรุงครับ ต่อไปครับ นี่ครับ ข้างในอันนี้ก็จะเป็นมาม่าของเรา นี่คือถุง ถุงอะไรครับ
ถุงร้อน
อ๋อถุงความร้อนนะครับ
ไม่เป็นถุงร้อน
นะครับ ต่อไปเราก็นี่เลยครับอันดับแรก แกะ ถุงความร้อนก่อนเลยครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ มาม่าของเรา มาม่าของเรานะครับอันนี้ นี่ครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ
เหมือนมาม่าครับทั่วไป
แกะออกเลยนะครับ นี่
เขามีเครื่องปรุงให้ไหมครับ
นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ เครื่องปรุงของเขาครับ
อ๋อ
จ่าว่างครับใส่เครื่องปรุงให้ผมหน่อยครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำครับ
ทีละขั้นตอนอยู่ไหมครับ
นี่ครับ เราเติมน้ำก่อนนะครับ ใส่ไปสัก
นี่พอครับพอ
นิดนึง นี่ครับประมาณนี้
มันจะมีขอบตรงก้นหม้ออยู่ครับ ก้นถ้วย
แล้วก็มาเติม นี่ครับ มาม่า ของเรา นี่ครับ ก็มาม่านิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะล้นครับ เวลามัน เดือดครับ อืม ชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวเรือ น้ำตกนะครับ ต่อไปนะครับนี่ครับเราก็รอ ความร้อนเราแป๊บนึงครับ
เราต้องต้มกี่นาทีครับเนี่ย
อ๋อห้าถึงสิบนาทีครับ นี่ครับ เริ่มแล้วนะครับ
ดูครับดู
นี่ครับ ความร้อนของเรา
เราก็ใส่เลยครับ
เราก็ใส่เลยครับ นี่ครับปิดฝาครับ เอาปิดได้ครับ นี่ครับ
โอ้ดูควัน
เราก็รอนะครับ ห้าถึงสิบนาทีครับ
โอ้ง่ายนิดเดียวเองนะครับเนี่ย
ใช่ครับ แค่นี้ครับ
สะดวกสบายมากครับ
ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับมาม่าถ้วย ร้อน นี่ก็ผ่านไปสามถึงห้านาทีแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา ดูเลยนะครับ
อู้ยังร้อนอยู่เลยนะครับ
ร้อนครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
จางชิมก่อนครับ
ขอบคุณครับ
รสชาติเป็นไงครับ
ยังครับยัง
อืมบอกเลยครับ
อืม
อืม รสชาติเป็นไงครับ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเลยครับ ได้ครับ
ผมบอกแล้วครับ อร่อย
จับแซ่บ เหมาะมากครับสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ เอาใหม่